สวัสดีค่ะ มาพบกับตูนยิปซีชี้ชะตานะคะ วันนี้หมอจะมาในหัวข้อ เดือนมีนาคมนี้นะคะสำหรับผู้ที่ได้แวะผ่านหรือว่ามาเจอคลิปหมอเลยมาดูดวงโดยรวมกันนะคะ ความรักการงานการเงินของคุณในช่วงเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ หรือว่าดวงของคุณจะเด่นเรื่องใดหรือจะต้องเผชิญกับสิ่งใดในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ค่ะหมอมีให้เลือกทั้งหมดสามกองกองละสามใบนะคะน้อมจิตน้อมใจนึกถึงครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะดลใจให้คุณได้รับคำตอบจากไพ่ทั้งสามกองนี้ โอเค มาเริ่มทำนายกันเลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะกองที่หนึ่ง กองที่หนึ่งนะคะ มาตั้งเงิน การเงินการงานความรักมาครบนะคะการเงินอยู่เป็นเรื่องของการหมุนหมุนจับจ่ายใช้สอยจับ จ่ายหมุนเวียนนะคะการ บริหารเกี่ยวกับการเงินค่อนข้างที่จะชัดในช่วงนี้ก็คือจะจะหมุนเงินจับแพะชนแกะหรือว่าการจัดระเบียบการเงิน นะการวางแผนการการเงินนะคะวางแผนที่จะจับจ่ายใช้สอยแต่ถามว่าทำไปได้ไหมคุณก็รอดพ้นไปได้นะคะเดือนนี้ ก็คือสามารถที่จะหมุนบริหารได้แล้วก็ผ่านมันไปได้นะคะอาจจะหมุนเยอะหน่อย ใช้เยอะหน่อยหรือว่าการ วางแผนค่อนข้างเยอะหน่อยแต่ว่าเกี่ยวกับการงานน่าเป็นเรื่องที่ดีเกี่ยวกับการงานคืออาจจะมีการได้รับโอกาสใหม่มีคนเสนองานมาให้ใหม่หรือมีสิ่งใหม่มานำเสนอให้คุณพิจารณาเป็นโอกาสใหม่ที่ดีนะคะหรือว่าได้อยากทำงานใหม่ได้สิ่งใหม่นะเกี่ยวกับการงานแล้วก็ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการงานด้วยนะคะแต่เรื่องของความรักน่าจะเศร้านิดนึงนะคะน่าจะเป็นเรื่องของการเจ็บช้ำน้ำใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักถ้าคนมีคู่ครองก็จะรู้สึกว่าเออเจ็บหัวใจอยู่เป็นประจำหรือความผิดซ้ำซากหรือว่าจะไปก็ไปไม่ได้เพราะว่ารักเอาอะไรอาวรณ์ยังมีความรักกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันทำให้เราเสียใจอยู่ล่ำไปแต่ก็ยังไปไหนไม่ได้นะคะแต่สำหรับคนที่โสดก็อาจจะผิดหวัง ถูกปฏิเสธรักก็ได้นะคะการ ไม่ลืมอดีตนะคะถึงจะมีแฟนในปัจจุบันก็ยังไม่ลืมคนเก่าอะไรประมาณนี้หรือเกี่ยวกับการโหยหาสิ่งเก่านะคะการลึกถึงเรื่องเก่าๆถ้าสำหรับคนที่ไม่ เกี่ยวข้องกับความมีความรักความใคร่ก็อาจจะเป็นเรื่องของการ เสียใจเกี่ยวกับอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าคุณจะทำเขาเขาทำคุณหรือว่าจะทำกับสิ่งใดอาจจะเป็นญาติพี่น้องก็ได้หรือจะเป็นเพื่อนฝูงได้หมดนะคะเกี่ยวกับความรู้สึกที่รู้สึกเสียใจไม่ยอมทิ้งไม่ยอมละอดีตที่มันขมขื่นนะคะแนะนำให้เริ่มต้นใหม่นะคะสิ่งเก่าก็ โยนโยนทิ้งมันไปเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้กลับไปแก้ไขไม่ได้นะคะโอเคผ่านไปสำหรับกองที่หนึ่งมาต่อด้วยกองที่สองนะคะกองที่สองคนที่เลือกกองที่สองนะคะ ดวงคุณในช่วงเดือนมีนานี้คุณจะเจอเรื่องอะไรบ้างนะคะ โอเค โอเค หมอหมออ่านไพ่อย่างนี้นะคะคุณคิดว่าคนที่เจอ หมอแล้วแล้วเลือกกองกองที่สองนะคะช่วงนี้คุณอาจจะไปร่วมพิธีกรรมทางศาสนา ค่อนข้างเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมใดๆนะเพราะมีไพ่พระสังฆราชหรือว่าอาจจะมีเรื่องการบูชาการไปเอ่อเข้าวัดเพื่อที่จะ บูชาสิ่งใดก็แล้วแต่นะหรือว่าเข้าร่วมพิธีใดๆแล้วมันก็จะมีเรื่องของการเอ่อจากลาด้วยนะนะทั้งงานแต่งก็มีนะเหมือนก็ช่วงนี้คุณใช้ชีวิตเกี่ยวกับงานงานมากกว่างาน งานทั้งงานขาวงานดำอ่ะเอ่อการไป ประกอบพิธีกรรมหรือว่าการไป บูชาพระก็ได้เกี่ยวกับเนี่ยทั้งนั้นเลยนะเกี่ยวกับงานแต่งก็ได้หรือว่าการงาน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 ตายก็ได้หรือว่าการแสดงความเสียใจเกี่ยวกับสิ่งนี้แล้วการกลายเป็นว่าคุณก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยการเข้าออกวัดตอนช่วงนี้คุณก็เริ่มรู้สึกว่าโปร่งๆกับชีวิตได้และการได้รับรู้บางอย่างนะไพ่ใบนี้หมายว่าการได้ได้คำตอบหรือการได้ค้นพบอะไรในตัวเองหรือว่าค้นพบสัจธรรมบางอย่างการได้หลุดพ้นบางอย่างการได้ลึก ลึกซึ้งกับสิ่งใดก็ได้นะคะแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของความรักครอบครัวก็คิดว่าช่วงนี้ก็แฮปปี้ดีนะคะถ้าสิบตัวเต็มมีความสุขความ มีความสุขสังสรรค์อยู่ในครอบครัวอาจจะชวนกันไปเที่ยววัดหรือว่าการไป ประกอบเขาเรียกว่าอะไรมีกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวก็ได้นะคะแล้วก็มีบอกว่ามีไพ่พระด้วยก็แสดงว่าเออมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีพระคุ้มครองมีครอบครัวโอเคดีอยู่แล้วการจากลาใดๆก็มันก็จะไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกถึงเขาเรียกว่าอะไรมันอาจจะเป็นเรื่องของ เวลาบางอย่างที่มันจบสิ้นก็มีนะคะโอเค สำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะมาต่อเลยนะคะดวงของคนที่เลือกกองที่สามในช่วงของเดือน มีนาคมนี้คุณจะเจอเรื่องใดเป็นแบบพิเศษหรือว่าจะต้องเจอเหตุใด The World โอเค Star King โอเคถ้าเป็นเรื่อง อ่า The World หมายถึงว่าการเจอเหตุใดๆ ความคาดหวังใดๆ การอธิษฐานร้องขอใดๆนะการตั้งหน้าตั้งตารอกับสิ่งใด คุณก็จะได้สิ่งนั้นนะสำเร็จนะคะ กับการตั้งตารอหรือการอธิษฐานขอการ มีชื่อเสียงได้ หรือการแบบว่า เริ่มมีการยอมรับจากสังคมได้นะคะ แล้วก็การแสดงตัวตนนะ การความใจดีของคุณ หรือว่าการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เหมือนกันนะ หรือว่าการงานที่ถือว่าประสบความสำเร็จดี มีตำแหน่งหน้าที่การงานดี ได้รับชัยชนะ แล้วก็เขาเรียกว่าได้ได้สิ่งที่ตัวเองคาดหวังนะ แล้วก็ มันไม่ได้อาจจะไม่ได้ได้มาง่าย แต่คุณก็ได้มันมานะคะ อาจจะรอคอยมานานแล้ว หรือว่าหวังที่จะได้อ่าคุณก็ล้มลุกคลุกคลานมาแล้วคุณพยายามที่จะให้ได้มาแล้วคุณก็ได้สิ่งนั้นนะคะ การงานดีดีค่ะ จะเด่นเรื่องงานนะ หรือว่าเรื่องการขอถ้าเป็นเรื่องของความรักก็อาจจะแบบขอ ขอร้องให้อ่าเขาเรียกว่าอะไร เจอคู่อ่าฉันขอได้ขอคู่นะคะ อยากเจอใครสักคนนึงแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของเอ่อ แฟนก็อาจจะอยู่ห่างไกลก็ได้นะทำอย่างนี้เราโอ้คิดถึงคิดถึงกันมีความห่วงใยการ แอบส่องแอบมองตามออนไลน์ หรือการ แอบดูก็ได้เนาะแอบรักใครแอบชอบใครได้เหมือนกันโอเค อ่ะ สำหรับคนที่ผ่านเข้ามานะอันนี้เป็นการสุ่มดูโดยรวมนะคะถ้าใครน้อมรับรับนะคะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็ปล่อยผ่านไปเนาะถือว่าสนุกร่วมกันนะคะอันนี้คุณยิปซีชี้ชะตาฝากไว้นะคะสำหรับคนที่เข้ามาแล้วก็ติดตามกันต่อ